กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องจุงกะบาทอยู่กับช่องบองดนพาชิมเด้อพี่น้องมาแซ่บๆนำนำกันเด้อพี่น้อง นี่มื้อนี้ ตื่นนอนอาบน้ำเสร็จมาพี่น้อง นี่จัดส้มตำ ไทยแซ่บๆกินกับขนมจีนที่เด็ดก็นี่พี่น้องเอ้ย ใบมะยมพี่น้อง เข้ากันขนาดกินกับส้มตำนี่แม่ มามา อย่าเบาหลายพี่น้อง แซ่บๆนำกันเด้อ รับชมอยู่จังหวัดไหนพี่น้องอย่าลืมคอมเมนต์ให้บองดน นำเด้อ นี่มาแซ่บๆกับบองดนเด้อพี่น้องนี่ ส้มตำเผ็ดๆ นี่พี่น้อง อืม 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 แซ่บพี่น้อง อือหือ เป็นอะไรที่สุดยอดมาก พี่น้อง ใบมะยมเนี่ย ทานกับส้มตำ แซ่บหลายพี่น้อง ไปลองเบิ้งเด้อพี่น้อง นี่ประมาณนี้แหละพี่น้อง อืม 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 แซ่บ อืม สุดยอดพี่น้อง ของเด็ดของแซ่บ แถวบ้านเราพี่น้องนี่ใบมะยมนี่แหละพี่น้อง ทางส้มตำพี่น้อง ไปลอง ชิมเบิง แซ่บหลาย อืม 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 คิดถึงสมัยก่อนพี่น้องพ่อแม่ตำส้มตำถาดแล้วก็เบ็ดใบมะยมมาพี่น้อง ใส่กระลุมกินกินกันพี่น้องหลายคนพี่น้องแซ่บ แซ่บ สุดจะบรรยายพี่น้อง แซ่บหลาย คุยคำใหญ่ๆแบบนี้พี่น้อง นี่ แซ่บ มาทานน้ำกันเด้อ อืม แบบอะไรที่สุดยอดมากพี่น้อง บ้านผมเขาเรียกว่าตรุกโต๊ดบัด แซ่บ อืม เผ็ดจนเหงื่อแตกเลยพี่น้อง บ๊ายบาย แซ่บขนาด อืม ยอดมะยมพี่น้อง กินกับตำไทยแซ่บหลาย อืม อืม แซ่บ อื้อหือ แซ่บ อืม เผ็ดจัดจ้าน ขอบคุณครับพี่น้องที่ติดตามชมจนจบคลิปไว้เจอกันคลิปหน้านะครับกับบองดนพาชิม จุงกะบาท